อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดมือสองนะครับ ซื้อมาจากพี่พ่อค้าคนหนึ่ง ทางภาคเหนือนะครับ ชื่อรุ่น เอ เอฟ Lion นะฮะ รหัส เอ เอฟ ศูนย์แปดสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ China นะครับ ตัวนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ คราวนี้เนี่ยเราซื้อมาปุ๊บเราก็ test ปุ่มปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ นะก็ปรากฏว่า เจอว่าตัว S นะฮะมันเบิ้ลมันหลอนนะฮะกดติดบ้างไม่ติดบ้างบางทีก็ติดสองปุ่มบางทีก็ไม่ติด ผมก็เลยถอดออกมาดูถอด cap ออกมาดูก็ปรากฏว่าเจอแจ็คพอตนะฮะ เจอเป็น cap switch ที่เขาใส่มา ยัดมาอย่างนี้นะฮะก็คืออันนี้จะเป็นยี่ห้อ feker อันนี้ยี่ห้อ skyloong นะฮะ ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะ ทำไมมันไม่ใช่เป็น cap ของมันเองนะฮะ ก็เลยสอบถามไปทางพี่พ่อค้าเขาบอกว่าพี่ก็ไม่รู้เพราะว่าพี่ก็ซื้อมาต่อเหมือนกัน <laughs> นะฮะ สรุปก็คือ พี่พ่อค้าเขาก็เลย ลดให้สองร้อยรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็เหลือ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งนะฮะ คราวนี้ข้างในกล่องก็มี ที่ดึง cap นะฮะ มันจริงๆมันไม่ใช่อันนี้นะฮะมันจะเป็นอีกอันหนึ่ง แล้วก็มีสาย เคเบิลมาให้อย่างนี้เลยฮะ ก็ ถ้าพันสามแล้วได้สายนี้ก็คุ้มอยู่นะฮะสายนี้ไปซื้อเองก็ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยนะ แล้วก็ มีสายเคเบิลธรรมดาของมันนะฮะ แล้วก็หมดละ คราวนี้อ่ะมาดู เอา จุดดีข้อดีของมันก่อน ตัวนี้เนี่ยเป็น RGB นะฮะแล้วก็มีไฟรอบๆด้วยข้างๆนะครับ ตามแถบนี้นะฮะ ก็เสียงก็ ต๊อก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 ดีนะฮะเพราะว่ามันมันบุด้วยโฟมนะครับ แล้วก็ ฟองน้ำอะฮะแล้วก็มีมีโฟมคั่น มันมีแผ่นโฟมเล็กๆที่เขาตัดมาแล้วนะฮะพอดีกับตัวสวิตช์เลย คั่นอยู่ระหว่างตัว พี ซี บี กับตัวเพลทนะฮะ แล้วก็ keycap นะฮะจะเป็น pbt นะฮะเป็น dye sub นะฮะ เขาบอกว่าลอกยากนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นแบบตัวหมุนนะฮะไว้ปรับ volume ได้นะฮะ คราวนี้อ่ะข้อเสียข้อเสียคืออะไร อันแรกก็ไอตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เนี่ยถ้าใครเคยใช้เมาส์ลูกกลิ้งอะฮะไอตัว ไอตัวตรงกลางมันฮะที่ไว้กลิ้งอะฮะ ตัวนี้จะพังง่ายเพราะว่า วัสดุเดียวกันคือมันหักง่ายฮะตัวนี้หักปุ๊บ ก็คือต้องซื้อใหม่ต้องเปลี่ยนเลยนะฮะ ใครเก่งก็เอากาวมาทากันนะฮะ อันที่สองข้อเสียคือ ตัวนี้เป็น wireless นะฮะ มีแบตอยู่ข้างใน สายมันจะเล็กมาก เล็กจริงๆ คุณถอดมาไม่ระวังเนี่ย สายขาดเลยนะฮะ แต่ถ้ายกแบตทิ้งก็เสียบใช้ได้เหมือนเดิม เพียงแต่คุณจะไม่มีแบตเพิ่มเท่านั้นนะฮะ อันที่สาม ถ้าแบตเนี่ยสมมติบางคนเนี่ยซื้อมาไม่ได้ใช้เก็บอย่างเดียว แบตมันบวมแล้วก็ ถ้าแบตเมืองจีนนะฮะ บางทีมันก็บึ้มระเบิดได้นะฮะ เพราะว่ามันอัดไว้อยู่ข้างในนะ มันบวมแล้วอาจจะแตกระเบิดนะฮะ สมมุติเราเก็บคีย์บอร์ดไว้หลายๆตัวไปเก็บรวมกันก็อาจจะ ปังพินาศหมดได้นะฮะ ตัวนี้ body เป็นพลาสติกนะครับ อันที่สี่ ตัวนี้เนี่ยเวลาแกะเนี่ยคุณจะแกะ ลำบากนิดนึง จริงๆก็ไม่ลำบากอะไรหรอก แต่ถ้าไม่รู้ก็ก็คือซวยนะฮะ มันจะมีน็อตอยู่ หนึ่ง สอง สาม ที่มองเห็นด้วยตาเปล่าจะมีสี่รูนะฮะ และมองไม่เห็นด้วยตาเปล่ามันจะมีแผ่นยางปิดไว้อยู่ ตรงนี้มียางอันเล็กอันเล็กแล้วก็อันยาวรีๆอย่างนี้ นะฮะ หนึ่งกับสองนะฮะ ผมก็ลองแกะแกะแกะ แกะปุ๊บผมก็งัด เอ๊ะ ทำไมมันงัดไม่ออกวะ ติดอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ก็เลยลองเปิดยางมา อ่ะ เจอหนึ่งรู หนึ่งรูอยู่ด้านล่างนะฮะ ก็ลองงัดอีกก็ไม่ออก ก็เอ๊ะ หรือว่ามีอีกรูนึงวะ ก็เปิดมา อ่ะ ตรงนี้ไม่มี เราก็คิดว่าไม่มีละ ปรากฏก็ยังไม่ออกก็เลยต้องเปิดหมด อ๋อ แม่งซ่อนอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านบน ฝั่งนี้อยู่ด้านล่างนะฮะ อ่า กับดักแรก กับดักที่สอง คุณเปิดมาเนี่ย มันจะมีน็อตเห็นฟรีๆอยู่ตรงนี้ แถวๆนี้นี่หนึ่งตำแหน่ง หนึ่งรูตรงนี้นะฮะ แต่พอคุณก็นึกว่ามันหมดใช่ไหม จริงๆ พอคุณถอดหน้าถอดหน้ากากมา มันจะมีซ่อนอีกตัวหนึ่ง บางทีแบบเรามองไม่เห็น เพราะน็อตมันสีเงิน ก็ต้องถอดออกมา ถึงจะถอดออกมาได้หมดนะฮะ คราวนี้อ่ะเราก็มาดู ถอดมาปุ๊บ ผมก็ลองเนี่ยเอาผมมีสวิตช์สำรองไง ผมมีสวิตช์ตัวอื่นอยู่ ผมก็เลยลองมาเสียบ มันก็ยังเหมือนเดิม อาการเหมือนเดิมนะฮะ ทั้งที่สวิตช์ผมมันไม่ได้เสียอะไรนะ พอถอดมาปุ๊บ อ๋อ สาเหตุก็คือเพราะมันเป็นตัว hotswap นะฮะ ไอตัวที่เสียเนี่ย มันคือตัวนี้ครับ ตัวนี้มันหลุดไปนะฮะ ตัวที่ที่มันมันเป็นตัวตัวเชื่อมกับตัวขาของสวิตช์นะฮะ มันหลุดไปอันหนึ่งนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวต้องเอามาบัดกรีแล้วใส่กลับเข้าไป ก็จะน่าจะใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ อ่า คราวนี้ข้อเสียก็ประมาณนี้นะ ส่วนข้อดีก็ อ่า ราคาก่อน ราคามือหนึ่งไม่แน่ใจเท่าไหร่ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะ เกือบ สี่พัน นะฮะ ตอนนี้ถ้าไปซื้อน่าจะมีลดราคาแล้วล่ะนะฮะ อันแรก คีย์บอร์ดราคา สี่พัน ผมว่าถ้าจะไปเล่นเนี่ย ไปเล่น body ที่เป็นอลูมิเนียมดีกว่านะฮะ แต่ถ้าเกิดเขาบอกเขาแพงที่สวิตช์ก็ ก็ ก็ว่ากันไปนะ เพราะว่าสวิตช์ผมว่ามันก็ เด้งมือดีนะ ดึงดังดึงดังนี่สวิตช์ดูดูดีฮะ ดูดีมีคุณภาพดีนะฮะ แล้วก็ก็มีสวยงามครับเป็นไฟ RGB สวยงามนะฮะ แต่กับราคาผมว่าผมผมไม่รู้ต้นทุนสวิตช์มันนะ อย่างนี้มันจะตัวละเท่าไหร่สมมติ ถ้าตัวละ สิบ บาทนะ แปดสิบ ตัวก็ประมาณ แปดร้อย ตีสักพันหนึ่งสวิตช์พันหนึ่ง พี ซี บี เพจอีกพันหนึ่ง ผมว่าสัก สองพันห้าร้อย ไม่เกินเนี้ยอ่ะถ้าแถมสายอีก ถ้าถ้าให้ผมซื้อเองนะ มือหนึ่งเนี่ย แต่ใครจะบ้ามาขายไม่มีหรอกนะ ก็ขาย สี่พันแหละประมาณนั้น แต่มือสองก็ได้มาในสภาพที่มี defect นิดหน่อยนะฮะ ในราคา พันสามร้อย ผมว่าก็โอเคอยู่นะ มันก็เหมาะสำหรับ สายที่ชอบแงะชอบแกะชอบซ่อมนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ อย่างอื่นไม่น่ามีอะไรละ โอเค ก็ลูกกลิ้งก็พยายามอย่าไปใช้บ่อยแล้วกันนะฮะ เพราะว่า หักทีนี่ คุณต้องเปลี่ยนเลยล่ะนะ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนด้วยอะไร นะ โดยรวมก็พอใจก็ขอบคุณพี่พ่อค้าที่ช่วยลดราคาให้นะฮะ โอเค บายบาย